ข่าวดีอีกแล้วพี่น้องข่าวดีแม่ตีมาบอกข่าวดีเนาะสำหรับ ทีมงานสามแม่เล่าของเพิ่นนะคะ อ่าน้องยูริพี่ก้องวายุแล้วก็ครูชินจังนะคะ พี่น้องจะมีคอนเสิร์ตสามคนเร็วๆนี้นะคะ พี่น้องสำหรับบอสเฟมเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์เนาะ ว่าทีมงานสามแม่เรานี่จะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้นะคะ กับอ่าแบรนด์ดานีของเพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้องเฮาก็ตั้งตารอคอยแล้วก็จังติดตามเบิ่งค่ะพี่น้อง ในระหว่างที่รอชมคอนเสิร์ตสามแม่เล่าของเพิ่นเฮาก็ไปเบิ่งความน่ารักของพี่ก้องแล้วก็ครูชินจังนะคะแล้วก็ อ่าผู้จัดการโบสถ์บ่ถึงเรื่องนี้นะคะ ที่จะมีอ่าคิว ไลฟ์สดของบอสเฟมนะคะพี่น้อง
ซุ่มเจ้าสิมีงานไหลคู่กันอยู่ในของของของบอสเฟียมกับ
โอ้
แม่เพิ่นโพดว่าในนี้มัน
ไทยกับไทย เออ หาคิว
อู้แล้วมาข่อยกับเจ้าเนี่ย
ไปอะไร
ว่าเจ้าคนเสียงดัง
<laughs> เดี๋ยวเพิ่งขึ้นนอนกันตอนไหน
อะไรก่อน
เพิ่งขึ้นมากันนอนจะม่วงเพิ่งขึ้น
คืนนอน
โอ้ยข่อยย่างเข้าไปในขวา
เจ้ายังว่าใส่ไรข่อยข่อยว่าได้นอนกวนปานนั้น
บ่
ผู้ใดมันสิไปนอนเสียงกวนนี่คือหมูปานนั้น
โอ้ยเดี๋ยวผ่านทิ้ง
โอ้ยอย่าผ่านพี่หมูบูลลี่หมูบ่
เออ เออ
เจ้าของเป็นโตเจ้าของอะไรไม่อย่าง
เจ๊กินแต่ผักเบิดปีแล้วมันของกินหมูนะ
นี่วิทยาศาสตร์เนาะ
เป็นกำลังใจกับกล่องวายูครับเดินต่อไปต่อไปเด้อขอบพระคุณครับผมกล่องเอวหวานมานะ
ไอวิทย์ มายิ้มแห่ได้ยังอยู่นี่
ผมจะว่าเรื่องกันกู้สิ้นจังสู้ฟังได้พี่น้อง
เบามาก
เมื่อคืนนี่ผมนั่งกันเล่นโทรศัพท์อยู่ข้างหน้าห้องผมว่าในเข้าไปในห้องผมนั่งเล่นอยู่หน้าระเบียง จนหอดตีห้าหรือมั้งจนหอดตีห้า
เออ
ผมนั่งเล่นอยู่หอดตีห้า เพราะถ้าผมเปิดประตูง่าเข้าไปเท่านั้นแหละ
ไหน
<laughs> เดี๋ยวซุ่มซุ่มเจ้าเป็นหยังกันมาเนี่ยแบบเวลาเวลาคือจะเข้าไปงานเนี่ยพักพักน้ำกันสองคนเอาต้อเอาต่อยอยู่ห้องเดียวกันสินะ
อ่า โอ้ยมันก็
ขาดกันบ่ได้เนาะคนเฮามันก็คือจังไอ้คือจังกินเจียวบ่มีข้าวเหนียวอ่ะนะ
แม่น แม่นแล้วแต่ว่าพี่วิทย์กับพี่บูดเป็นคือน้องกันสุงานเหมือนเนี้ย
ฮะกะเลขาข่อยได้นั่น
อันนี้ก็เรียกขาข่อยดิ
ขี่ขาข่อยได้นั่น
เป็นว่า
โอ้ยว่า อย่าว่าให้ป๋า
อันเอียงก่อนอันนี้ก็บอกไปเขาปานว่าเขาเป็นหมูเนาะคนอย่างสิไปนอนกวน ปานนั้นต้องข่อยรับข่อยยังไม่ได้ยินเสียงเจ้าของกวนนะเพีย
พี่น้อง ไปเบิ่งเงินที่ผมแชร์มาอยู่หน้าเฟซผมเนาะ ว่าเป็นรถสิบล้อไงโอ้ยคุณจัง
เออ
แต่ว่าผมมีคลิปอยู่แต่ว่าผมว่าได้ปล่อยพุ่นละมือมือที่มันเหมาะสมพุ่นละมือที่ผมบ่ไหวอดทนบ่ได้อีหลีพุ่นละ
ไว้ happy birthday งานวันเกิด
มามาดูเลย
บ่แต่ว่าเพิ่นก็ดีอย่างหนึงขั้นขั้นซูนเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็สิเศร้าอยู่ดอก ประมาณสามสิบวิได้
ไปเลย
ก็สิพาดขึ้นมาอีก
เจ้าว่าบาปไปนะพญากอง ผู้ใดมา
โอ้ยเฮียล่ะโอ้ย
เอียงเฮีย
โอ้ยมันโอ้กี่ดินแล้วเนาะ
หูฟังเขา
อืม
หูฟังจะบาดภาษาหูฟังมันมีสาย
ว้ายหลายหมื่นอยู่นี่
เออ
ภาษาหูฟังมันมีสายกัน แพงมาใส่
คนคนมีเงินเนาะ คือแต่ห้องนี่กันหมดแล้วไอ้สายสะเบา ยุคเก่าศูนย์
หมุนเอาภาษาเนาะ
เออหมุนเอามันช็อต
คุณครูได้แล้วบ่นี่
ได้แล้วครับ
เอียง อยู่ใส่
ฮะ
เอามาใส่
เอฟ ซี ประเทศไทยมันเอามาให้
โอ้ยซุ่มจอดชิมีงานไหลคู่กันอยู่ในของของของบอสเฟียมกับไทย
โอ้
มันโพดว่าในนี้
กับไทย เออหาคิวเองอยู่นี่
โอ้ ยจ้ะ
เออ
เนี่ย
เอาจากคิว หินไหม
เอาไปเลย
โอ้หลอกพ่อใครมานี่
เอาจากเจา
โอ้
บอดเฟมบอดเฟมสิบคิวไปเลยครับ
จากคิว สิบคิวนี่หินบ่หินหรือปูน
เพิ่นนอนเพิ่นบ่อยากนอนเพิ่นเล่นโทรศัพท์บัดนี้แต่มาใส่ไรฮะว่าเฮานอนกูนังสันนังสีทั้งๆเจ้าของบ่นอนเอง
บ่แมน ซึ่งผมไปนั่งอยู่นานนั่นถ้านั้นผมอยู่บ้านผมก็อยากไล่คือเก่านั่นแหละผมก็เลยออกไปเล่นข้างนอก
อืม
บ่ดอกเจ้าของบ่นอนแล้วมาหาเลี้ยงใส่ไรเฮาว่าเฮา ว่าเฮาโกนนังสันนังสีธรรมแท้เจ้าของบ่อยากนอน
เอามันเกิดบ่ทันได้อยากนอนนี่ก็เลยออกไปข้างนอก ก็คอยพิษสบอกคอยไปบ่อยากนอนก็ไปนอนนอนนอนนี่งานก็จริงอยู่เมื่อพานเจ้าคือเอานั่นตัว
เจ้านอนข่อยก็บ่ได้ว่าแต่ว่าเจ้ามาใส่ไรข่อยว่าข่อยโกนคือหมูนี่มันก็บ่แม่น
ของนอนตะหักนอนมาขึ้นไหม
จักมือน่ะผมสิลงคลิปอยู่
เออ
เออคลิปกระท่อมมันเด้ส่งส่งไปให้อยู่
เดี๋ยวรอบไหน
<laughs> เออถ่ายที่เสื้อไหม สิ้นจากนอนแป๊บเดียวไป
ประดันไปยังร่างแกแล้วหลายเด้อแล้วยังตัวหน่อยตัวจอย แล้วมันโกนขึ้นนะเจ้านี่
หมดทั้งหมดทั้งปวงนี่กระท่อมคู่โขบโขบเนาะ
เออทั้งหมดทั้งหมอทั้ง